แล้วก็ให้คุณโอนกลับมา ดังนั้นดิฉันว่าการซื้อของอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยยังสามารถทำได้ค่ะผู้ฟังหลักสิบหลักร้อยหลักพันดิฉันว่ายังได้อยู่ ดังนั้นก็อย่ากังวลมากเกินไปนะคะ อย่ากังวลมากเกินไป เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ มาดูรายละเอียดนิดนึง แล้วก็ดูขั้นตอนนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าคุณเกิดเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกบัญชีม้าเนี่ยคุณจะทำยังไง บัญชีม้านะคะ ตามข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยบัญชีม้ามี5สีค่ะผู้ฟัง5สีด้วยกัน มารู้จักกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็สมาคมธนาคารไทยเขาชี้แจงอย่างนี้ว่า ธนาคารเนี่ยเขาจะระงับยอดเงินที่มีปัญหาไม่ใช่ทุกบัญชีนะคะ และทุกธนาคารก็ไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกันด้วย ในการระงับวงเงินเนี่ยต้องสงสัยเพียงแค่3วัน ยกเว้นบัญชีที่มีเส้นทางทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าตามสีครับผู้ฟัง ดังนั้นเราต้องเรียนรู้บัญชีม้านิดหนึ่งว่า5สีมีสีอะไรบ้าง1สีดำค่ะผู้ฟังม้าดำบัญชีม้าดำเป็นบัญชีที่มีการกระทำผิดชัดเจน แล้วก็มีข้อมูลจากปปง.ด้วย อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว และถูกขึ้นบัญชีเป็นม้าดำค่ะผู้ฟัง ส่วนม้าเทาเข้มเป็นบัญชีที่ผู้เสียหายร้องเรียนค่ะ อันนี้มีผู้เสียหายร้องเรียนนะ ซึ่งเป็นบัญชีที่ผู้เสียหายแจ้งความไปแล้ว ว่าอันนี้เนี่ยมีการโกงถูกล็อกเอาไว้ อันนี้เนี่ยจะเป็นขึ้นบัญชีไว้เป็นบัญชีม้าเทาเข้มค่ะ ส่วนม้าเทาอ่อน บัญชีที่มีผู้ร้องเรียน แต่ว่าผู้เสียหายยังไม่ได้แจ้งความ อาจจะเป็นการร้องเรียนผ่านทางออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ แต่ยังไม่ได้มีการแจ้งความไปทางตำรวจกันผู้ฟัง อันแรกเนี่ยม้าสีเทาเข้มเนี่ยอันนี้แจ้งความไปแล้ว ส่วนอันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งความเป็นเทาอ่อนกันผู้ฟัง แต่มีผู้ร้องเรียนมาแล้วนะ ส่วนม้าน้ำตาลเข้มค่ะ เป็นบัญชีที่ธนาคารสงสัยว่ามีความเสี่ยง และยังไม่มีผู้เสียหายแจ้งความเป็นบัญชีที่ธนาคารมั่นใจว่าพอที่จะแจ้งตำรวจได้ อันนี้เป็นม้าสีน้ำตาลเข้มนะคะ ส่วนม้าสีน้ำตาลอ่อนเป็นบัญชีที่ธนาคารสงสัยเฉยๆ นะคะ แต่ยังไม่ได้ คิดว่ามีน้ำหนักพอที่จะแจ้งนะ แต่ต้องสงสัยเฉยๆค่ะผู้ฟัง บัญชีม้าดำแล้วก็ม้าเทา อันนี้หนักสุดนะ ม้าดำแล้วก็ม้าเทาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ธนาคารเนี่ยจะแชร์ข้อมูลรายชื่อระหว่างกัน มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้สามารถโอนเงินออก แล้วก็เปิดบัญชีธนาคารใหม่ได้ ซึ่งการยกระดับการตรวจจับบัญชีม้าให้เป็นรายบุคคลนี้นะคะ จะทำให้ เมื่อสิ้นปีที่แล้วคุณผู้ฟัง มีบัญชีที่ถูกระงับไปแล้วเนี่ย 1,750,000 บัญชีคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นของคนปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยแสนกว่ารายชื่อคุณผู้ฟังอันนี้เป็นภาพรวมนะคะ ทีนี้คุณมาดูขั้นตอนกันสักหน่อยหนึ่ง ถ้าคุณถูกระงับบัญชีคุณต้องทำอะไรบ้าง ก็มี 5 ขั้นตอนเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนแรกคุณต้องดูว่าเป็นการอายัดทั้งบัญชี หรือระงับวงเงินชั่วคราว พวกต้องสงสัยนี้ก็จะขึ้นไว้ใช่ไหมคะที่ดิฉันบอกเล่าไปเมื่อสักครู่ว่าจะมีข้อความจากธนาคารมาบอกว่าระงับวงเงินชั่วคราวดังนั้นคุณต้องดูค่ะว่าเป็นการอายัดทั้งบัญชีหรืออายัด หรือว่าระงับวงเงินชั่วคราวต้องดูก่อนนะคะว่าอายัดทั้งบัญชีหรือว่าระงับวงเงินชั่วคราว 2. ติดต่อธนาคารเพื่อสอบถามว่าบัญชีที่ถูกอายัดเนี่ยเหตุผลอะไรหน่วยงานไหนเป็นคนอายัดข้อ2นะข้อ3ก็คือติดต่อศูนย์ AOC ผู้ฟัง1441แล้วก็กด2เพื่อดำเนินการแล้วก็ส่งหลักฐานค่ะ 4. นำหลักฐานแจ้งพนักงานสอบสวนเพื่อส่งต่อธนาคารอีกทอดหนึ่ง5ก็คือรอตรวจสอบถ้าไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะปลดล็อกให้ก็อย่างที่บอกก็คือใช้เวลา1วันไงผู้ฟังหรือเร็วสุดก็คือรอบหนึ่งอ่ะ4ชั่วโมงนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนนะผู้ฟังฟังแล้วคุณก็ต้องดูนะว่าของคุณเนี่ยบางทีคุณอาจจะอยู่ต้องสงสัยอาจจะเนี่ยมันเหมือนเด็กที่ถูกจู่ๆแล้วเยาวชนจู่ๆโดนรับโอนเงินมาเป็นแสนใช่ไหมคะแล้วก็มีเจ้าของโทรมาบอกว่าโอนกลับไปเดี๋ยวนี้นะช่วยโอนกลับสักหน่อยนึงเงินแสนที่โอนให้เนี่ยเด็กคนนี้ก็โอนกลับไปให้ใช่ไหมปรากฏว่าถูกระงับเลยค่ะผู้ฟังพอถูกระงับเพราะอะไรเพราะคุณต้องสงสัยกับบัญชีม้าไงไอแสนเงินไอแสนบาทที่คุณส่งต่อไปเนี่ยอ้าวคุณอาจจะโดนได้ตรงนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าคุณตกเป็นเหยื่อหรือว่าคุณเป็นเหยื่อหรือว่าคุณเป็นแก๊ง ผู้ร่วมสมร่วมคิดของแก๊งบัญชีม้าหรือเปล่านี่แหละค่ะผู้ฟังนะคะรายละเอียดเยอะหน่อยนะผู้ฟังแต่ว่ารู้เท่าทันไว้ก็ดีค่ะผู้ฟังล่าสุดนะคะกรณีนี้ความเดือดร้อนของประชาชนนะผู้ฟัง